นี่เลยครับหมายเขื่อนป่าสักนะครับ อ่างนี้เป็นอ่างที่อยู่ในเขื่อนนะครับผม ฝนตกแดดออก ทุ่นไม่ได้เซตตัวนะครับ นี่ต่อแล้วครับ มา โอ้โห นั่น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  เอายังเอายัง อันนี้เอาก่อน มาติดติดมาติดติดมาติดติด มาติดติดหนักอยู่นะหนักหนักตึกตึกอยู่นะ อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยมีไซส์มีไซส์ มีไซส์ครับมีไซส์เอาแล้ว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  เอาละครับ เดินทางมาถึงหมายแล้วครับนะ นี่เลยครับหมายเขื่อนป่าสักนะครับ อ่างนี้เป็นอ่างที่อยู่ในเขื่อนนะครับผม ตรงนู้นเป็นรางรถไฟลอยน้ำนะครับ เวลาน้ำขึ้นน้ำก็จะท่วมหมดเลยนะครับ แถวนี้ ตอนนี้หน้าแล้งครับน้ำแห้งครับ หน้าฝนแหละแต่น้ำฝนยังไม่มานะครับ ที่เห็นนู่นคือรางรถไฟลอยน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะลง ตรงนี้เลยครับผมพานามาดูใกล้ๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หล่อลื่น นี่ครับ เป็นปั๊มน้ำประปานะครับ ตรงนี้เขาสูบน้ำไปทำน้ำประปานะครับ เป็นสภาพอ่างที่อยู่ในเขื่อนอีกทีหนึ่งครับ เราก็คงจะลงแถวๆนี้แหละครับ หน้าแถวนี้นะครับนะ เอาละครับ จะเตรียมอุปกรณ์สักแป๊บครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ เอาละครับ จัดเตรียมอุปกรณ์เกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าแล้วก็ไปเคล้าเหยื่อกันเลยครับ และเหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ครับเหมือนเดิมครับนะเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงเหยื่อตกปลาบันโจนะครับ นี่คือช่องทางติดต่อบันโจนะครับ สูตรหัวข้าวโพดครับสูตรชิงหลิวครับใส่ลงไป บันโจอย่างเดียวครับ ไม่ต้องสนใจสูตรครับเพราะบันโจผสมมาให้เราแล้ว ใส่น้ำตามเข้าไป โอเคพอเดี๋ยวแฉะเกิน นี่เลยครับมันมาดรวนๆแล้วนะ แค่นี้พอ ออกมายามบ่ายอย่างนี้ครับเพิ่มเติมความสดชื่นด้วย นมชมพู เพื่อความสดชื่น สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านครับ ก็มาเจอกันอีกคลิปครับผมกับนาวาชาแนลครับวันนี้พานานามาที่เขื่อนป่าสักนะครับผม ทางหน้าเรานู่นนะครับคือเขื่อนป่าสักนะครับตรงนี้ก็ชายขอบครับแต่ว่าเป็นบ่อดินนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของเขื่อนป่าสักครับ ตรงบ่อดินพวกนี้เวลาหน้าน้ำมาก็จะน้ำท่วมหมดเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้น้ำยังไม่มาก็จะ แห้งเห็นเป็นบ่อเป็นหลุมเป็น อะไรไปนะครับวันนี้ก็ มาที่หลุมนี้ครับเพราะว่าได้ข่าวมาจากน้าป๊อกครับน้าป๊อกส่งข่าวมาบอกว่า น่าสนใจลองมานั่งดูแล้วก็ มีตัวให้น้าป๊อกได้เล่นอยู่ว่างั้น นะครับ ผมก็เลยลองมา <laughs> ตามน้าป๊อกครับ POK Fishing นะครับ ขอบคุณน้าป๊อกที่แนะนำมาครับผม ก็ จะเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ตกกันที่ระยะ 36 ครับนะ ตกแบบ balance แตะ 2 ตะขอนะครับ แล้วก็สายที่ใช้ก็สายเมนเบอร์ 2.5 ชิ่งหน้า 2.0 ครับ ตะขอเป็นอีเซมาตูดห่วงนะครับ เบอร์ 0.5 ครับผมเอ้ยเบอร์ 5 นะครับผม แล้วก็ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงเหยื่อตกปลาบันโจเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าครึมๆครับนะ เมฆฝนฟ้าร้องฝนตกอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่เวลาบ่าย 2นะครับ เหมือนจะมืดเลยครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรจัดเตรียมของนะครับ ยังไงก็ต้องลุยครับนะ เอาละครับ มาแล้วก็ไปลุยกันครับผมไป เอาละครับพร้อมแล้วครับนะว่าแล้วก็มาบีบเหยื่อกันครับ <laughs> ครึ้มจังเลยโอ้ย ครึ้มเหมือนกับ เป็น หน้า คุ้มเหมือนกับตอนเย็นเลยนะครับ ฝนตกอยู่ฝั่งข้างหน้าเรานู่นครับ แล้วก็เสียงเพลงก็ไม่รู้จะเสียงเพลงจะเข้ามาในคลิปเราหรือเปล่านะครับ วันหยุดครับฝั่งนู้นเป็นมุมที่มีคน เข้ามาปิกนิกกันครับมีเสียงเปิดเพลงกัน พร้อมแล้วครับ balance แตะ2ตะขอครับจับจีบีบตูเรียบร้อยครับ ไม้แรกครับไปกันเลย เอาละครับไม้แรกลงน้ำแล้วครับมาดูกันครับวันนี้จะเป็นยังไง มันจะหมานไหม <laughs> ตอดเลยตอดเลยตอดไว้ตอดไว้ ตอดไว้นะตอดไว้นะเมื่อกี้ขยับ นี่ครับทุ่นขยับครับ โอ้ไหลจมโอ้โห ครับลืมไปครับว่าที่นี่เขื่อนป่าสักนะครับนะ <laughs> น่าจะปวดแขนสมังอาการอย่างนี้ นะ ลอง balance สักพักหนึ่งก่อนครับถ้าไม่ดีก็ เปลี่ยนหนีครับ ดูแล้วเหมือนจะเป็น ปลาน้อยหรือเปล่าแบบนี้อาการอย่างนี้ ไปต่อครับ มาเบิ่งสิปลาอะไรตอด ดูครับโอ้โหโอ้โหกินกลางอากาศเลยครับ โอ้โห งานเข้าแล้วครับแบบนี้ เหยื่อตกยังไม่ทันได้ปรับกล้องไปหาทุ่นเลยนะครับลองบีบเล็กๆดูก่อน โอ้นี่ดูครับ ดูครับ ทุ่นไม่ได้เซตตัวนะครับ นี่ต่อแล้วครับ มา <laughs> ว่าแล้วอาการอย่างนี้ครับตะเพียนน้อยครับนะ เอ้าแต้มแรกมาแล้วครับ ตะเพียนน้อยครับเอ้ามัน เก็บไปก่อนปลานำโชคปลาหมาน <laughs> เกี่ยวเล็กๆครับโอ้ยลมครึ้มแล้วโอ้โห เมฆฝนอยู่บนหัวเราครับ อย่าตกเด้อ ขอร้อง ต่อครับโอ้ยถอยสวนลม ถอยเป๋ไปกับลมหมดแล้ว ตกจริงๆจังๆเลยครับนะครับ เปียกครับอยู่ในร่ม ก็เบ็ดยังวางอยู่ข้างบัลลังก์นะครับนะ โอ้ยลมเอาขึ้นมาใกล้ไม่ได้ครับนี่ก็หลบออกมาสักพักหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเดินไปหลบลมก่อนครับ ตีหน้าดินก่อนครับนะ หน้าดินติดแล้วหน้าดินติดแล้ว อะไร อะไรล่ะ อยู่หรือเปล่า คุณหลอกดาวหรือเปล่า <laughs> ตอดครับนะ ยังไม่ทันได้เริ่มทำอะไรเลย มา ปล่อยให้ตอดไปก่อนไม่รู้ว่าติดหรือยังนะครับแต่กระตุกไปทีนึงเมื่อกี้แล้วก็เงียบไป มาแล้วมาบีบเหยื่อก่อนครับนะ มีงานหลิวไปด้วยครับ มาพร้อมแล้วครับ วันนี้ตกไม้ตายนะครับชิงหลิวเมื่อวานนี้ balance คือทุ่นยุกยิกยุกยิกตลอดนะครับวันนี้ก็เลยเล่นเป็นไม้ตาย2ตะขอนะครับสาย main 2.5 ชิงหน้า 2.0 นะครับตะขอ อีเซมาหน้าบิดเบอร์ 5 นะครับ ไม้แรกครับไปโลด เอาละครับไม้แรกลงน้ำแล้วครับมาดูกันครับวันนี้จะเป็นยังไงมันจะหมานไหม <laughs> ไม้แรก2ครั้งเลยนะคลิปนี้ ดูสิแต้มแรกวันนี้จะเป็นอะไร เมื่อวานนี้ก็มีพวกปลาตะเพียนน้อย ปลากระมังรวมๆแล้ว5 6 7ตัวอยู่นะครับ แล้วก็ปล่อยคืนหมดครับเมื่อวานนี้ ฝนมันตกครับนะ คันไกลคันไกลนั่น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  เอายังเอายัง อันนี้เอาก่อนโอ้โห แต้มแรกครับปลาตะเพียนน้อยครับนะ ดูดิ ตัวเท่านิ้วมือเก็บก่อนเนาะ ปลาหมานเอาเลิกเอาชัย ผมว่าหน้าดินอยู่แล้ว จริงๆ2รอบแล้วนะ รอบนี้น่าจะอยู่แล้ว ดูสิปลาอันหยัง ดูสิว่าปลาอันหยังปลาอันหยัง เฮ้ยใช้ได้ ปลากระมังไซดีครับ กระมังไซสวยเลยครับแบบนี้ ไซก็ใช้ได้ครับนะทอดได้ครับแบบนี้ เก็บก่อนเอา มัน วันที่ น้าป๊อกมาน้าป๊อกได้ปลานิลไปนะครับ ที่น้าป๊อกส่งข่าวผมก็อยากได้ปลานิลนะ ผมก็เลยตามรอยน้าป๊อกมาครับ ดูสิว่าวันนี้ผมจะเจอปลานิลหรือเปล่าครับ อันนี้ทุนหายโอ้โห ดูหนักๆ ปลากระมังอยู่นะครับนะ ไซส์ก็ใช้ได้ครับ ไซส์กำลังกินนะครับกำลังทอด กระมังกระมังกระมัง หน้าดิน2คัน2แต้มแล้วนะครับ <laughs> ชิงหลิวก็1คัน1แต้มเหมือนกันครับ แต่ตัวก็ป้อยเดียวมากินชิงหลิว นะครับโอ้โห ปล่อยให้ตอดเล่นนานแล้ว ตะเพียนครับ ตะเพียนทอด ตะเพียนไซทอด ปล่อยให้ตอดนานๆนะครับถ้าตอด จึกจึกจึกนี่ไม่โดนแล้วครับ จมลงไปเลย โอ้โหหลุด ฝนลงเม็ดอีกต่างหาก โอ้ฝนตกปล่อยๆครับ โอ้ยถอยสวนลม ฝนตกแดดออก โอ้โหหลุดแล้ว คันไหน คันไหนคันไหน คันใกล้คันใกล้คันใกล้ตอด โอ้โหไหลลงอย่างสวยครับ ยังไม่โดนโอ้โหได้มาแต่เก็ด โอ้โห กินครั้งที่สองแล้วนะ กินครั้งที่สองแล้วนะ กินอีกเดี๋ยวเอาขึ้นเอาโอ้ต้องเอาแล้วล่ะต้องเอาแล้วล่ะ ต้องเอาแล้วล่ะต้องเอาแล้วล่ะ อุ้ยตะโกกครับ ปลาตะโกกน้อย เก็บก่อนเก็บก่อน ปลาหมานเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากันเอา ตะโกกก็มา เดี๋ยวผมผสมเหยื่ออีกทีนึงก่อนครับ มาติดติดมาติดติดมาติดติด มาติดติด เหมือนจะหนักนะ เหมือนจะหนักหนักอยู่นะ หนักอยู่นะหนักหนักตึกตึกอยู่นะ อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยมีไซส์มีไซส์ มีไซส์ครับมีไซส์ เอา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  เอาเอาเอาสิเอาสิ เอาสิ เอาสิเอาสิเอาสิจ้า เย้ มาแล้วครับนะ ปลานิลครับ ปลานิลไซส์ดีเลย โอ้ไซส์สวยเลยครับ โอ๊ย หลุดพอดี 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 ปลานิลครับนะ ไซส์สวยครับ เดี๋ยวเอาไปหล่อก่อน เอาไปขี้โม้ก่อน ครับ เอามาหล่อก่อนครับ ให้สมกับว่าอยากได้ปลานิลครับนะ ไซส์กำลังกินนะครับ แต่ไซส์ดีเลยครับ โอ้ย เดี๋ยวขอจกปลาก่อน เดี๋ยวหลุด นี่เลยครับ คะแนน ปลานิลมาแล้วครับ มัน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  โอ้โห ปล่อยให้ถอนนานเลย <laughs> หนู กินจนท้องเป่งหมดแล้ว <laughs> ดูครับนะ โอ้ย นี่แค่จะเอามาเช็คเหยื่อเฉยๆนะครับ โอ้ย ถึงว่าแหละครับ มันยุกยิกยุกยิกแล้วก็หาตัวไม่เจอครับ อันนี้ไม่ได้วัดด้วยนะครับ แค่ยกขึ้นมาเฉยๆครับ นะครับนะ เท่านิ้วก้อยครับ นิ้วโป้งใหญ่กว่าครับ ก็เท่านิ้วก้อยครับ โอ้ ลูกปลากระมังน้อยครับ ยังอุตส่าห์มาติดอยู่แล้วลูกเนาะ ไม่ได้วัดด้วยนะครับ จะยกขึ้นมาเช็คเหยื่อครับเมื่อกี้ โอ้ โอ้ย <laughs> หลุดตัวครับ จนปลายคันกระดิกเลยนะครับ ดังนั้นยังวัดไม่โดนนะครับ เอาแล้ว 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 ติดอะไร ติดก้อนหิน ไม่หลุดเลย โอ้ยหักเลย คันอ่อนครับ <laughs> โอ้คันกองแจง made in China ครับนะ เสียดายผมทำหักไปแล้วครับมันติดครับ ติดอะไรไม่รู้ครับ เรียบร้อยไปแล้วครับนะ คันตกปลากดผมซะด้วยครับ <sighs> ถึงเวลาของมันครับ น่าจะเกี่ยวก้อนหินโอ้ เสียคันเบ็ดทิ้งเลยหนึ่งคันเสียดายจัง อุตส่าห์ไปซื้อคันเล็กๆไว้ตกปลากดครับเรียบร้อยไปแล้วครับนะขาดดึงขาดไปแล้วหัก ไม่น่าดึงเลย <laughs> โอ้ คันเล็กๆหน้าดินพกง่ายๆเลยไม่มีเลยทีนี้ มันลงคายครับ <laughs> อยู่ไกลๆข้างๆเบ็ดเลยครับนะมารอลุ้นกัน ว่ามีลงขายใกล้ๆปลาจะกินหรือเปล่าครับ ครับผมก็เอาละครับนะครับก็เงียบมาพักใหญ่ๆเลยนะครับตั้งแต่ เขาลงขายไปก็เงียบ แบบไม่ตอดเลยชิงดูก็เงียบ หน้าดินก็เงียบไปตอนนี้ก็ผ่านไป พักใหญ่ๆแล้วก็ยังเงียบอยู่นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็บ่าย 3:30แล้วนะครับ เราลงเบ็ดก็ประมาณเที่ยงครึ่ง เที่ยงกว่าๆนะครับเกือบบ่ายโมงโดยประมาณตอนนี้ก็บ่าย 3:30แล้ว นะครับร้อนแดดด้วยครับวันนี้ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวส่งงานน้าๆก่อนนะครับ ดูผลงานของเราวันนี้สิครับ ว่าเป็นจะใดนี่ <laughs> หลอดแถวครับ ปลานิลตัวนี้แหละครับตัวเดียวแท้ๆเลยครับนอกนั้นก็มีแต่ ปลาสร้อยมีแต่ปลาตะเพียนกับปลากระมังน้อยครับนะฮะ แล้วก็สำหรับ ชิงหลิวก็ เป็นปลาน้อยเข้ากวนซะส่วนใหญ่นะครับ ทุ่นขยับยุกยิกยุกยิกอยู่ตลอดเวลา วัดว่าวอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็รอด แห้วมาได้เพราะหน้าดินนี่แหละนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ <laughs> ทำคันหักไปอีกหนึ่งคันครับผม มันเกี่ยวน่าจะเกี่ยวหินครับ ผมว่าดึงหักไปเลย คิดว่าจะไม่หักครับยังออกแรงไม่สุดเลยหักซะแล้ว นะครับคัน5 ฟุตที่แรกมี2คันเอาไว้ตกปรากฏตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวไปหาใหม่ <laughs> ก็เอาละนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอได้เสพบรรยากาศธรรมชาติบ้างนะครับ คลิปนี้ถ่าย2วันนะครับ เมื่อวานได้ไป 7-8 ตัวอยู่ครับมีแต่ปลาตะเพียนปลากระมัง นะครับ เมื่อวานไม่ได้เอาหน้าดินมาก็เลย วันนี้ก็เลยติดหน้าดินมานะครับ ก็ได้ผลนะครับผม สำหรับเวลา 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็เอาละครับนะครับผมสำหรับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับ เข้ามาดูแล้วนะครับยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ก็และสำหรับคลิปหน้านะว่าจะแล้วจะพาไปลุยหมายธรรมชาติที่ไหนก็ติดตามกันไว้ครับเดี๋ยวไปลุยหมายธรรมชาติหมายต่อไปด้วยกันนะครับหรือว่าถ้าอยากให้ทำคลิปในแนวไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ลืมนะครับทีมนะขอสปิวมาขอให้รีวิวสปิวขอให้ทำคลิป พื้นฐานสปิวให้เดี๋ยวผมทำให้นะครับไม่ลืมแน่นอนนะครับผมเอาละครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่หมายธรรมชาติที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ เก็บของครับ